ต้องใช้ชีวิตอะไรหรูหราหรือว่าหวือหวามากครับก็คือเจ็ดแสนเนี่ยบอกว่าเป็น
อ่า ไหม
คลั่งรัก มันไม่เหมือนเดิมว่ะการแม่งเอ้าอะไรวะยิ้มอีกแล้วอะไรเงี้ยมันจะมี
โอเคแล้วผลงานช่วงนี้ล่ะคะจะมีแบบซิงเกิลใหม่ได้ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันไหมคะ
ครับตอนนี้ก็กำลังทำซิงเกิลใหม่อยู่นะครับกับทาง Love Is Entertainment ครับ
ค่ะ
เอ่อตัวเพลงเนี่ยเสร็จแล้วนะแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการ ถ่ายทำ เอ็ม วี ครับซึ่งนี่แหละก็ก็กำลังหาคิวที่จะถ่ายได้ นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบเราก็ประชุมทำงานกันตลอดนะเดี๋ยวจะเริ่มถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ เอ่อน่าจะได้ฟังช่วงประมาณแบบ เอ่อพฤศจิกาธันวายังไม่ชัวร์เรารอ confirm อีกทีครับ
นางเอกได้เสมอนะคะ
โอ้โหเสนอตัวด้วยน่ารักมากขอบคุณมาก
เสนอตัวละตอนนี้เสนอค่ะพี่กันเนี่ย มีความรักหรือว่ามีคนรักน่ะ
ครับ
คือพี่กันนี่จะเป็นคนที่คลั่งรักมากเลย จริงไหม
คลั่งรัก
ใช่
ยังไงอ่ะมันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่คนนะครับมันแสดงออกไม่เหมือนกันแต่ว่า คลั่งแบบ คือผมไม่ได้คลั่งขนาดแบบ ต้องโพสต์รูปหรือว่าต้องหวานแหววกันทุกวันต้องเจอกันทุกวันอะไรอย่างนั้นนะ เออแต่ว่า
ค่ะ
คนอื่นคงเห็นนะว่าแบบผมกันไม่เหมือนเดิมอ่ะกันแม่งเอ้าอะไรวะยิ้มอีกแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกนั้นออกมามากมากกว่าปกติอยู่แล้ว
แต่ชอบนะเวลาพี่กันมีความรักนี่จะแอบร้องเพลงให้ ชอบ <laughs> ชอบชอบชอบส่วนตัว
อ๋อ เออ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  ก็มีก็มีสมัยก่อน
ชอบเวลาพี่
ชอบเล่นกีตาร์ไง คือสมัยตอนเรียนมหาลัย
อ่าใช่แล้วเวลาพี่กันเล่นน่ะโคตรมีเสน่ห์เลย
<laughs> คือตอนตอนเรียนมหาลัยอ่ะ ยุคก่อนอะนะมันก็ไม่เหมือนยุคนี้นะ คือไม่รู้ว่ามีใครแบบยังใช้วิธีการนี้อยู่หรือเปล่าคือเล่นกีตาร์แล้วก็แบบจีบสาวเลย <laughs> เรา เลยฮะ หรือว่าเราจะทำคาเฟ่ดีวะคือมีทั้งกาแฟมีทั้งเอ่อเครื่องดื่มต่างๆให้คนที่มา ผ่านมา อยากจะซื้อแคคตัสเราอะไรเงี้ยก็มานั่งกินกาแฟร้านเรามานั่งกินเครื่องดื่มร้านเรา
ว่าต่อไปเนี้ย พี่ว่าจะทำอะไรบ้างจากที่แบบว่ามีธุรกิจหรือว่าทำควบคู่ไปกับดารานักแสดงแล้วก็พิธีกรค่ะ
อืม เอ่อ ก็ คือเรายังมีความสุขในการทำงานอยู่ครับตอนนี้เรา เรา happy ในการทำเพลงกับ Love Is แล้วก็ยังมีงานพิธีกรมีงาน commentator มันก็ยังมีความสุขในการทำงานในการร้องเพลงในการเป็นพิธีกร อยู่ก็ส่วนเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคือเราโชคดีที่ว่าเรามีที่ของตัวเอง เราก็คงจะทำตรงนั้นก่อนนะคือไม่ต้องไปเสียค่าเช่าอะไรคือถ้าเจ็บตัวคือคงจะเจ็บไม่มากอะไรเงี้ย เอ่อทำแล้วก็ ทำเท่าที่ทำได้ครับคือคือยังคงไม่ได้แบบขยายใหญ่โตอะไรขนาดนั้นคือด้วยเศรษฐกิจด้วย หลายๆอย่างเนาะก็ก็พยายามทำทำเท่าที่ทำได้แล้วก็คิดว่า เอ่อ น่าจะ สมมุติอีกห้าปีข้างหน้าก็คงยังยังทำในวงการบันเทิงอยู่ครับคือคือยังทำในวงการบันเทิงแล้วก็ควบคู่แบบการ นั่นแหละกลับบ้านไปดูแคคตัสดูผักอะไรเงี้ยคือ อยู่แบบพอเพียงอะฮะคือเราไม่ได้แบบ ต้องใช้ชีวิตอะไรหรูหราหรือว่าหวือหวามากครับก็ก็
เห็นว่าล่าสุดไปบริจาคเงินอ่าเจ็ดแสนบาทให้กับอ่า
ใช่ครับวัดดอนเจดีย์ครับเอ่อคือเจ็ดแสนเนี่ยบอกว่าเป็นเป็นเงินของผมครอบครัวนะครับแล้วก็แฟนคลับรวมกันหลายๆคนให้กับโรงพยาบาลศรีประจันโรงพยาบาลดอนเจดีย์แล้วก็มีแบบตามที่ต่างๆที่รู้สึกว่าเออเขาเขาต้องการสิ่งของเหล่านี้นะครับ
อ่า